บทที่ 36 อาหาร4อย่างกับซุป1อย่าง กู่หยุนตงลูบผมสีเหลืองฟูฟ่องของเด็กหญิงตัวเล็กๆแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าจะรู้เมื่อพี่สาวคนโตทำเสร็จ กู่หยุนเคอกลืนน้ำลายมันต้องอร่อยแน่ๆ กู่หยุนตงไปที่ห้องครัวก่อนอื่นหยิบแอปเปิล2ลูกในพื้นที่ของเธอหั่นมันแล้ววางบนจานส่งให้กู่หยุนเคอซึ่งเข้ามาทางด้านหลังของเธอนำไปที่ห้องหลักเพื่อกินกับพี่ชายและแม่เธอ นี่คืออะไรเด็กหญิงตัวเล็กๆมองดูกลีบแอปเปิลที่ชื้นเป็นวงกลมอย่างอยากรู้อยากเห็นยื่นนิ้วก้อยของเธอออกไปแล้วแต่มันอย่างเงียบๆกู่หยุนเคอกัดเข้าไปมันกรอบและฉ่ำหวานกว่าพุทราป่าดวงตากลมโตของเธอเป็นประกายทันทีเธอทนุถนอมและคว้ามันด้วยมือเล็กๆของเธอทีละนิด ไปเถอะกู่หยุนตงผลักเธอและเด็กหญิงตัวเล็กๆก็หยิบจานแล้วไปหาพี่ชายของเธอ กู่หยุนตงม้วนแขนเสื้อขึ้นล้างข้าวเพื่อหุงข้าวและยัดฟืนขนาดใหญ่2อันไว้ใต้เตา จากนั้นเธอก็ไปล้างมือหั่นแตงกวาก่อนและทำสลัดแตงกวาที่ให้ความสดชื่นเธอไม่กล้าทำของเผ็ดและเด็กๆก็กินไม่ได้ ฉันหั่นมะเขือยาวอีกครั้งเอาเนื้อครึ่งชิ้นเล็กๆมาสับแล้วทำมะเขือยาวกับเนื้อสับ จากนั้นฉันก็ตีไข่3ฟองนึ่งไข่ชามใหญ่โรยต้นหอมหั่นบางๆสีเหลืองและสีเขียวสีสันสดใสและดูน่ารับประทาน ทันใดนั้นเธอก็เริ่มตุ๋นหมู3ชั้นที่เธอซื้อมาราคา25เซนต์ต่อปอนด์และเนื้อในฟู่เฉิงก็แพงมาก กู่หยุนตงทำอาหารมาตั้งแต่ยังเด็กเมื่อเธออยู่คนเดียวแม้ว่าฝีมือทำอาหารจะไม่ดีเท่าเชฟในร้านอาหารใหญ่ๆแต่ก็ไม่เลว ดังนั้นทันทีที่ลูกพี่ลูกน้องเกิดเข้าประตูเธอก็ได้กลิ่นหอมแรงและเธอก็กลืนน้ำลายเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ตามกลิ่นไปที่ห้องครัวเห็นกู่หยุนตงที่กำลังยุ่งจากนั้นเห็นจาน2-3จานบนโต๊ะข้างๆเธอเธออดขยับเข้าไปดูไม่ได้ กู่หยุนตงเห็นเธอทันทีที่หันศีรษะกลับมาเธอเช็ดมือและพูดว่าลูกพี่ลูกน้องกลับมาแล้วท่านพักผ่อนได้สักครู่ข้าจะทำซุปและพร้อมที่จะกินแล้ว ป้าเก๋อพยายามเบือนหน้าหนีข่มหน้าแล้วพูดว่ายังเช้าอยู่ค่อยๆทำนะเดี๋ยวข้าจะทำบะหมี่กินเอง กู่หยุนตงยิ้มลูกพี่ลูกน้องพูดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้คุณทำงานหนักมากเพื่อทำอาหารเย็นสำหรับครอบครัวของเรา4คนเมื่อวานนี้ฉันยังปล่อยให้คุณกินบะหมี่คนเดียวได้ไหมมากินด้วยกันทีหลังฉันยังนับคุณเมื่อทำอาหารแล้วถ้าไม่กินก็เสียเปล่า ลูกพี่ลูกน้องเกิดชำเลืองมองที่เธอและเดินเอามือไพล่หลังพึมพำขณะที่เธอเดินเสียเปล่าฉันกินอิ่มตอนเที่ยงแล้วและฉันยังกินตอนกลางคืนไม่ได้ครอบครัวของสาวน้อยเธอพูดไม่รู้เรื่อง เธอตรงไปที่ห้องของเธอแต่กู่หยุนตงยังคงไม่ตอบสนอง นี่คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ลืมไปเถอะเธอหันหลังกลับและปรุงซุปเมลอนและเต้าหู้ เมื่อซุปถูกยกขึ้นและวางลงฉันเห็นหัวคน3หัวนอนเรียงกันอยู่หน้าประตูห้องครัวจมูกกระตุกและหายใจอย่างแรง กู่หยุนตงกลั้นยิ้มและขอให้กู่หยุนซูเรียกหาป้าเก๋อเพื่อที่จะได้กินข้าวด้วยกัน กู่หยุนซูรีบหันกลับและหลังจากก้าวไป2ก้าวป้าเก๋อก็เข้ามาแล้ว เธอเดินตรงไปข้างหน้ากู่หยุนตงยังคงพูดด้วยใบหน้าที่จริงจังยื่นมือออกมานี่สำหรับคุณบทที่37 2ข่าว กู่หยุนตงเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเหรียญเงิน2เหรียญที่ส่งมา ป้าเก๋อพูดแบบไม่เป็นธรรมชาติว่าข้าไม่กินของเจ้าเปล่าๆเงิน2 เหรียญนี่จะใช้เป็นค่าอาหารยังไงก็ตามเจ้าต้องเตรียมอาหารเพิ่มสำหรับค่าเงินพอไหม พอแล้วพอแล้ว วันหลังตามข้าไปซื้อของกินข้ารู้ว่าของถูกและสดอยู่แถวไหน กู่หยุนตงเก็บเงินและพยักหน้าทันทีได้เจ้าค่ะ โอ้2 เหรียญที่ฉันใช้ไปในวันนี้กลับมาแล้ว ดังนั้นฉันจึงไม่รู้สึกเป็นทุกข์อีกต่อไป กู่หยุนตงวางชามอย่างมีความสุขเด็กน้อย2 คนและนางหยางจ้องจานบนโต๊ะอย่างอดทน พี่สาวใหญ่น่าทึ่งมากพวกเขาไม่เคยได้กลิ่นที่หอมกรุ่นเช่นนี้มาก่อน กู่หยุนเคอตักไข่นึ่งหนึ่งคำใส่ปากของเธอและใบหน้าของเธอดูเหมือนจะเปล่งประกายนุ่มและอร่อย กู่หยุนตงรู้สึกเศร้าเล็กน้อยเมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของเธอเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่เคยกินไข่นึ่งนางเจ้าขี้เหนียวมากกับห้องของพวกเขาและมอบอาหารอร่อยทั้งหมดให้กับห้องที่2และห้องที่3ถ้าพวกเขากล้าที่จะกินมากขึ้นพวกเขาโดนตีและไม่มีความเมตตา เธอตักช้อนขนาดใหญ่ออกมาให้กู่หยุนเคอกินมากกว่านี้ถ้าเจ้าชอบพี่สาวคนโตจะทำให้เจ้ากินอีกในอนาคต พี่สาวคนโตท่านใจดีมากเด็กหญิงตัวน้อยเงยหน้าขึ้นและยิ้มอย่างมีอย่างสดใสฉันชอบที่นี่ไม่มีคนดุพี่สาวคนที่สองไม่ทุบตีฉันและอาหารก็อร่อยดีกว่าในฝันเสียอีก น้องสาวคนที่สองในปากของเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องบุตรสาวของห้องที่สองอายุน้อยกว่ากู่หยุนตง1 ปีแต่เธอมีอำนาจมากกว่าเมื่อเห็นว่ากู่หยุนเคอเป็นขาวอมสีชมพูและสวยงามกว่าและดูดีกว่าเธอเธอมักจะหยิกกู่หยุนเคอ กู่หยุนเคอร้องไห้และวิ่งไปหากู่หยุนตงกู่หยุนตงคนเดิมเป็นคนขี้แยะและอ่อนแอแต่เธอก็ยังไปหาหญิงสาวในห้องที่สองเพื่อถามหาเหตุผลและจบลงด้วยการโต้เถียงกัน นางเจ้าตบกู่หยุนเคอทันทีรู้เรื่องทำให้หูของเธอมีเลือดออก เด็กหญิงตัวเล็กๆหวาดกลัวและเธอไม่เคยบ่นอีกเลยเธอร้องไห้อย่างเงียบๆเมื่อถูกหยิกจากนั้นเธอก็อยู่ในห้องทั้งวันโดยไม่ออกไปไหน ตอนนี้นางเจ้าไม่อยู่แล้วและพี่สาวคนที่สองไม่อยู่ที่นี่บุคลิกของเธอก็ค่อยๆสดใสขึ้น กู่หยุนตงรู้สึกเศร้าและโล่งใจในเวลาเดียวกันเธอรู้สึกว่าการทำให้ชีวิตของทั้งสามคนดีขึ้นทำให้เธอรู้สึกถึงความสำเร็จ กู่หยุนซูและนางหยางรู้สึกเสียใจต่อกู่หยุนเคอและต่างก็ให้ไข่นึ่งหนึ่งช้อนให้เธอกิน สาวน้อยนั่งทางซ้ายกับพี่สาวและพี่ชายทางขวาเธอรู้สึกมีความสุขมากและปากของเธอเต็มไปด้วยคำว่าโอ้อูวอ อืม และกู่หยุนตงก็อดไม่ได้ที่จะปรนเปรอเธอ ไม่ใช่แค่กู่หยุนเคอเท่านั้นนางหยางกู่หยุนซูและลูกพี่ลูกน้องเก๋อพวกเขาทั้งหมดชื่นชมฝีมือการทำอาหารของกู่หยุนตงและจานชามก็สะอาดเกลี้ยงเกลา กู่หยุนตงชอบวันที่สงบสุขเช่นกันสิ่งเดียวที่ทำให้เขากังวลคือเงินกำลังจะหมดลงทีละน้อย โชคดีที่3 วันต่อมา ในที่สุดเนี่ยชงก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านของป้าเก๋อ ยิ่งกว่านั้นเขานำข่าวที่ไม่คาดคิดสองข่าวมาให้เธอ เมื่อเนี่ยชงได้พบกับกู่หยุนตงอีกครั้งเขาแทบจะจำเธอไม่ได้นี่คือสาวน้อยมอมแมมรุงรังคนนั้นจริงๆหรือสวยจัง กู่หยุนตงเพิกเฉยต่อความประหลาดใจของเขาและพลิกมือกระดิกปลายนิ้วเหมือนคนรอเก็บหนี้เงินของฉัน เสียงที่คุ้นหูมากเธอนั่นเอง จากนั้นเนี่ยชงก็หยิบกระเป๋าเงินออกมาและหยิบธนบัตรเงินออกมาบทที่38ฉันมีเงินแล้ว ธนบัตรมีราคา50เป็นสัญลักษณ์ของร้านแลกเงินหุ้ยจริงซึ่งใช้กันทั่วไปทั้งประเทศ ดวงตาของกู่หยุนตงสว่างขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจและเธอได้ยินเนี่ยชงพูดว่านี่เป็นรางวัลจากนายอำเภอภาพเหมือนของคุณมีประโยชน์มากเราเอาไปค้นหาคนร้ายแต่ข้าไม่คาดว่าจะมีคนเห็นมากกว่าหนึ่งคนเมื่อคืนเราจับคนได้และรวมทั้งลูกน้องของมันด้วย เนี่ยชงกล่าวว่าเขายังคงตื้นมากแม้ว่าเขาจะยุ่งมา 2-3 วันแต่เขาก็ยังมีกำลังใจสูงนายอำเภอ บอกว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมากแต่เขาไม่รู้คนร้ายได้เข้ามาในเมืองในจุดหนึ่งและหากจับไม่ได้ในอีก 2-3 วันต่อมาจะเกิดอุบัติเหตุที่นี่เก็บเงิน50ตำลึงและซื้อบางอย่างให้ตัวเองดูเจ้าสิดูสวยในชุดนี้ เมื่อคุ้นเคยเล็กน้อยเนี่ยชงพูดแบบสบายๆมากขึ้น กู่หยุนตงแซงทำเป็นไม่ได้ยินและหยิบธนบัตรนับเงินอย่างมีความสุขและมองดูมัน เธอต้องหาโอกาสแลกเงินยังไงก็ตามเธอมีที่ว่างและไม่กลัวน้ำหนักของเงิน โดยไม่คาดคิดเนี่ยชงหยิบแท่งเงินออกมาอีก2แท่งข้าจะให้นี่กับเจ้าด้วยนี่คือค่าธรรมเนียมแรกเข้าที่เจ้าจ่ายเมื่อเข้าเมืองมาและท่านนายอำเภอบอกว่าควรคืนให้เจ้า กู่หยุนตงรู้สึกประหลาดใจและรีบรับมันมานายอำเภอของคุณเป็นคนดีจริงๆเนี่ยชงมองไปที่ฝ่ามือที่ว่างเปล่าของเขาการคว้าเงินนั้นรวดเร็วและชัดเจนเกินไป เขาส่ายหัวและหัวเราะข้าไม่เห็นว่าเจ้ายังเป็นตะกร้าเงินอยู่เงินมอบให้เจ้าแล้วและฉันก็ควรไปแล้ว กู่หยุนตงโบกมือให้เขาทำทุกอย่างที่เขาต้องการเถอะ อย่างไรก็ตามเนี่ยชงเดินไปเพียงไม่กี่ก้าวก็หันหลังกลับหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ลดเสียงลงและกระซิบว่ามีอีกอย่างที่ฉันต้องบอกเจ้าก่อน เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเขาในที่สุดกู่หยุนตงก็ละสายตาจากธนบัตรมีอะไรเหรอ ฉันเพิ่งกลับมาจากยาเมนและฉันเห็นผู้คนมาจากเมืองหลวงฉันได้ยินไม่ชัดนักจากเมืองหลวงเสียงของเขาแผ่วลงจนแทบไม่ได้ยินจักรพรรดิสิ้นพระชนม์แล้ว กู่หยุนตงตกตะลึงฝ่าบาทเป็นคำที่ห่างไกลจากเธอ แต่เธอไม่ชอบจักรพรรดิมากนักมีความอดอยากในเมืองหยงหนิงและผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตจากความอดอยากเป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาไม่สามารถรอให้ราชสำนักส่งคนมาจัดการกับภัยพิบัติได้เธอได้ยินว่าฮ่องเต้ยังคงดื่มและสนุกสนานอยู่ในวังและเหล่านางสนมก็ผนึกกำลังกันและวางแผนขึ้นภาษีตายไปก็ไม่เป็นไร เนี่ยฉงเตือนเธอว่าประกาศควรติดประกาศและกระจายไปทั่วเมืองในไม่ช้า ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายเล็กน้อยพยายามอย่าออกไปเดินเล่นอย่าสวมชุดสีแดงและสีเขียวหรือดื่มเพื่อความสนุกสนานฮ่องเต้สวรรคตและฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์จะมีการดำเนินการบางอย่างอย่างแน่นอนเจ้าเพียงแค่รอข่าว ขอบคุณที่เตือนข้ากู่หยุนตงรู้ว่าเขาหมายถึงความอดอยากจักรพรรดิองค์ก่อนไม่ปฏิบัติและจักรพรรดิองค์ใหม่ก็ไม่รู้ว่าข้อบังคับคืออะไรฉันหวังว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ถือว่าชีวิตมนุษย์เป็นผักปลา หลังจากเนี่ยฉงจากไปบ่ายวันนั้นก็มีประกาศติดไว้ที่ประตูเมือง จักรพรรดิสวรรคตโลกไว้ทุกข์และประชาชนต้องไว้ทุกข์เป็นเวลา3 เดือนในช่วงเวลานี้พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้สวมสีแดงและสีเขียว2 วันต่อมามีการประกาศอีกครั้งที่ประตูเมืองจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิวูแห่งจินและปีถัดมาเปลี่ยนเป็นปีซิงไถที่1ไม่ว่าจะเป็นการสิ้นพระชนของจักรพรรดิองค์ก่อนหรือการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิองค์ใหม่ทั้งหมดนี้อยู่ห่างจากกู่หยุนตงมากเกินไปและเธอก็ไม่สนใจมากนัก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าไฟแรกของจักรพรรดิองค์ใหม่จะถูกเผาในเมืองหยงหนิง ในที่สุดราชสำนักก็ส่งรัฐมนตรีไปที่เมืองหยงหนิงเพื่อบรรเทาภัยพิบัติบทที่ 39 ย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว ว่ากันว่าในวันที่ทูตของจักรพรรดิมาถึงเมืองหยงหนิงฝนก็ตกทันทีหลังจากวันนั้นอากาศแจ่มฝนตกหนักเป็นเวลา3 วัน 3 คืน แผ่นดินที่แห้งแล้งชุ่มชื้นและคนใกล้ตายโห่ร้องและโห่ร้องราวกับว่าพวกเขาได้เห็นรุ่งอรุณในที่สุดและทุกคนก็บอกว่านี่คือความเป็นมงคลที่ลงมาจากท้องฟ้าและประกาศว่าจักรพรรดิองค์ใหม่ของโลกคือหมิงจุนเขาได้รับพรจากสวรรค์ กู่หยุนตงยังอยู่ในเมืองซวนเหอและเธอยังไม่ทราบข่าวที่ดังระงมไปทั่วที่นั่นแม้จะรู้เธอก็ไม่ใส่ใจ เธอยืนอยู่หน้ากระดานข่าวที่ประตูเมืองขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นประกาศที่เพิ่งประกาศ นี้เกี่ยวกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อที่หนีความอดอยากเมืองหยงหนิงมีอาหารและเงินสำหรับบรรเทาภัยพิบัติอยู่แล้วความโกลาหลได้คลี่คลายลงแล้วความสงบเรียบร้อยก็ค่อยๆกลับคืนมาโดยธรรมชาติแล้วคนเหล่านี้ก็ต้องการกลับไปเช่นกัน ตราบใดที่ผู้คนเดินทางกลับสำนักงานรัฐบาลจะให้ค่าผ่านทางจำนวนหนึ่งและจะได้รับการยกเว้นภาษีเป็นเวลา3 ปี แน่นอนไม่เป็นไรที่จะไม่กลับไปผู้ลี้ภัยจะได้รับการตั้งถิ่นฐานใหม่ณจุดนั้นแนบทะเบียนและลงทะเบียนใหม่โดยยาเหมินไม่ได้เงื่อนไขสำหรับการยกเว้น3 ปีและไม่มีเงินค่าผ่านทาง และที่อยู่ใหม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคของคุณด้วยโดยพื้นฐานแล้วไม่ได้อยู่ในเมืองที่มั่งคั่งเกินไปหรือแม้แต่ในหมู่บ้านที่ดีกว่าเล็กน้อยไม่มีการแจกจ่ายที่ดินและพื้นที่รกร้างไม่เกิน2 เอเคอร์จะมอบให้คุณเพื่อถางพื้นที่ด้วยตัวเอง คนส่วนใหญ่จะเลือกกลับไปและความคิดที่ว่าใบไม้ร่วงจะกลับคืนสู่รากเหง้าฝังลึกในใจของทุกคนถ้าคุณมีเงินคุณสามารถได้รับการยกเว้นภาษีเป็นเวลา3 ปีและคุณจะยังคงเป็นญาติและเพื่อนที่คุ้นเคยเมื่อคุณกลับไปยังบ้านเกิดของคุณ ไม่ต้องพูดถึงว่าผู้คนจำนวนมากในเมืองมีบ้านอุตสาหกรรมในเมืองหยงหนิงดังนั้นการยอมแพ้เช่นนี้จะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่สำหรับกู่หยุนตงสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งล่อใจมากนัก หลังจากอ่านประกาศแล้วเธอก็กลับไปที่บ้านของลูกพี่ลูกน้องเก๋อพร้อมตะกร้าผัก ลูกพี่ลูกน้องเก๋อนั่งอยู่ในสนามถือเข็มและด้ายและทำรองเท้าให้เด็กน้อย2 คน จากนั้นเธอก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอาหารเก่งมากแต่ไม่รู้วิธีทำเสื้อผ้าและรองเท้าขณะที่นางหยางรู้วิธีทำแต่ทำดูไม่ดี ลูกพี่ลูกน้องเก๋อขอให้กู่หยุนตงซื้อเศษผ้าและเย็บด้วยตัวเอง ขณะที่พูดคุยและสนทนามีเก้าอี้เล็กๆ3ตัวอยู่ข้างหน้าเธอและเด็ก2คนรวมทั้งนางหยางที่ผอมเพรียวนั่งอยู่ที่นั่นอย่างมีระเบียบและฟัง เมื่อได้ยินประตูเปิดลูกพี่ลูกน้องเก๋อเงยหน้าขึ้นและเหลือบมองเธอทำไมวันนี้คุณกลับมาช้าจัง มีประกาศใหม่ที่ประตูเมืองข้าเข้าไปดู ข้างบนพูดอะไร กู่หยุนตงปิดประตูลานบ้านวางตะกร้าผักบนโม่หินแล้วพูดเนื้อหาของประกาศซ้ำป้าเก๋อหยุดมือแล้วเย็บต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางหยางและกู่หยุนเคยยังคงไม่เข้าใจด้วยความงุนงงแต่กู่หยุนซูเข้าใจและกอดเอวของเธอทันทีอย่างมีความสุขเรากลับบ้านได้ไหมที่บ้านมีอาหารไหม กู่หยุนตงมองลงไปที่ชายร่างเล็กที่ดวงตาเป็นประกายและถามว่าคุณอยากกลับไปไหม กู่หยุนซูตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็กระพริบตาด้วยความสับสนพี่สาวคนโตคุณไม่อยากกลับบ้านเหรอ จะไปไหนถ้าไม่กลับนี่คือบ้านของลูกพี่ลูกน้องเก๋อไม่ใช่บ้านของเขาเจ้าไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านของคนอื่นตลอดไปและค่าเช่าก็แพงมาก กู่หยุนตงตบหัวของเขากลับไปที่บ้านหลังนั้นมีปู่ย่าลุง2คนและอา3คนเราอาจต้องรับใช้พวกเขาตลอดไปและเราจะไม่สามารถกินอาหารที่เรากินเมื่อ2วันก่อนได้อีกต่อไปกู่หยุนซูก็นึกถึงวันเก่าๆและการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไป กู่หยุนตงแซงทำเป็นไม่เห็นและร่ายมนต์ต่อไปนอกจากนี้คุณยังจำได้ไหมว่าทำไมเราจึงแยกครอบครัวออกจากกันบทที่40ทำไมเราถึงแยกครอบครัวเพราะ ท่านปู่ขับไล่เรากู่หยุนซูก้มศีรษะลงและบอกเกี่ยวกับปู่ดวงตาที่ขุ่นเคืองของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง ผู้เฒ่าคนปัจจุบันของตระกูลกู่มีความแค้นส่วนตัวกับกู่ต้าเจียงพ่อของเขาดังนั้นไม่ว่าในกรณีใดเขาจึงต้องกดดันพวกเขาอย่างหนัก เมื่อกู่ต้าเจียงอายุ6 ขวบเขาถูกค้นพบโดยนักวิชาการเก่าคนเดียวในหมู่บ้านเขาบอกว่ากู่ต้าเจียงมีพรสวรรค์ในการอ่านตราบใดที่เขาฝึกฝนให้ดีอนาคตของเขาจะไร้ขีดจำกัด ชายชรากู่รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้แต่นางเจ้าไม่เชื่อว่ากู่ต้าเจียงมีแนวโน้มที่ดีไม่งั้นลูกชายของเธอไม่ถูกบดขยี้จนตายหรือในอนาคตเธอจะต้องเห็นหน้าเขาเพื่อมีชีวิตอยู่ เธอเอาแต่สร้างปัญหาโดยบอกว่าครอบครัวของเธอยากจนและไม่มีเงินซื้อกระดาษและดินสอสำหรับการเรียนและกู่ต้าเจียงต้องช่วยครอบครัวทำงานเขาจึงไม่มีเวลา ชายชรากู่ประนีประนอมอย่างรวดเร็วและต่อมาผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุ80 ปีก็ออกมาตำหนิทั้งสองอย่างรุนแรง มีนักวิชาการที่มีแนวโน้มในตระกูลนั่นเป็นเรื่องของเกียรติของบรรพบุรุษบรรพบุรุษกำลังดูจากท้องฟ้าผู้หญิงคนหนึ่งจะทำลายมันได้อย่างไรในอนาคตเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางการและเป็นสมาชิกของตระกูลกู่ลองคิดดูว่าตระกูลกู่นั้นรุ่งโรจน์เพียงใด นักวิชาการชราเข้าแทรกแซงอย่างรุนแรงและปากกาหมึกกระดาษและหินหมึกก็ออกมาจากกลุ่มนักวิชาการเก่าไม่ต้องการเงินของกูต้าเจียง ดังนั้นเขาจึงรับกูต้าเจียงเป็นนักเรียนและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเขาตามลำพัง แต่ช่วงเวลาดีๆนั้นอยู่ได้ไม่นานกูต้าเจียงเรียนมา5 ปีแล้วและปรมาจารย์ผู้เฒ่าเพิ่งวางแผนที่จะให้เขาทำการทดสอบทั้งเฉิงแต่ปรมาจารย์ผู้เฒ่าถึงแก่กรรมเมื่ออายุมากตัวเขาเองมีสุขภาพไม่ดีและหลังจากผ่านไป2 เดือนก็เสียชีวิตลง ปรมาจารย์คนปัจจุบันไม่ใช่คนดีนักในเวลานั้นเขาตั้งใจที่จะให้ซิวไข้คนเก่ารับลูกชายของเขาเป็นนักเรียนแต่ลูกชายของเขาไม่ได้รับการคัดเลือกให้เรียน ดังนั้นซิวไข้คนเก่าจึงปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้แพร่กระจายไปเหมือนเรื่องตลกและเขาเปรียบเทียบลูกชายของเขากับกู่ต้าเจียงโดยบอกว่าเขาเป็นคนงี่เง่าเนื่องจากลูกชายทนคำเยาะเย้ยไม่ได้เขาจึงเสียอารมณ์ที่บ้านทะเลาะกับภรรยาที่เพิ่งตั้งท้องและสูญเสียลูกในท้องไป ฉันไม่สามารถตำหนิลูกชายของฉันสำหรับเรื่องนี้และฉันไม่สามารถหาแหล่งที่มาของข่าวลือได้ ดังนั้นฉันจึงสามารถใส่สาเหตุทั้งหมดให้กับกูต้าเจียงและนักวิชาการเก่าได้ หลังจากที่ปรมาจารย์เก่าและนักวิชาการเก่าเสียชีวิตไปแล้วกูต้าเจียงก็ไม่สามารถเรียนต่อได้ปรมาจารย์คนปัจจุบันไม่อนุญาตให้เขาเข้าสอบถงเฉิงและเขาถูกนางเจ้าดักที่บ้านเพื่อให้ทำงาน ต่อมาโดยบังเอิญเจ้าของร้านอาหารในเมืองเกิดถูกชะตากับเขาและเขาก็กลายเป็นนักบัญชีเพราะคำศัพท์ที่เขาจำได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กูต้าเจียงรู้ว่าบ้านของพวกเขาไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นเขาจึงมองหาโอกาสที่จะแยกทางกันอยู่เสมอ เมื่อนางหยางให้กำเนิดกูหยุนตงนางเจ้าทุบตีนางหยางทำให้คลอดก่อนกำหนดและเลือดออกมากเกือบเสียชีวิตเป็นเพราะช่วงนั้นสุขภาพของนางหยางไม่ค่อยดีและเขาไม่มีลูกมาหลายปีแล้วจนกระทั่งกูหยุนตงอายุ8 ขวบกูหยุนซูจึงเกิด ในเวลานั้นกูต้าเจียงเลิกแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว อย่างไรก็ตาม2 เดือนผ่านไปชายชรากู่ซึ่งตกงานที่บ้านรู้สึกเสียใจและปฏิเสธที่จะยอมรับการแยกทางกัน ปรมาจารย์และหัวหน้าหมู่บ้านคนปัจจุบันฉีกเอกสารการแบ่งแยกณจุดนั้นและนำกูต้าเจียงกลับมาอยู่ด้วยกันหากกูต้าเจียงไม่เห็นด้วยเขาจะขับไล่ครอบครัวของพวกเขาออกจากกลุ่มด้วยข้อหาอกตัญญู กำจัดออกจากกลุ่ม ปราศจากครอบครัวก็เหมือนแหนที่ไร้รากไม่อาจแม้แต่จะกลับไปสู่ราก นี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากนี่คือความอัปยศของการต้องไปที่ยาเหมินเพื่อลงทะเบียนและความผิดนี้ติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตไม่ต้องพูดถึงกูต้าเจียงเองจะบอกว่าลูกๆของเขามักจะถูกดูถูกชี้หน้าว่าด้อยกว่าคนอื่นและแต่งงานยาก